หนึ่งก็ตามดิ
ครับผม วันนี้อยู่กับทีมงาน ต้องเจริญ Channel
ครับครับสวัสดีครับ
อีกเช่นเคยครับ
รถ UD ที่เราเปลี่ยนเกียร์ที่เรายกเกียร์ค่ายไปตอนนี้นี่เรายกเกียร์ธรรมดาได้แล้ว <laughs> ว่าเกียร์มันทำไม
<laughs> พวกเกียร์ทำไม
อ่ะเดี๋ยวเราเราลองออกลองดูเนี่ย นี่ยูฮูอยู่เลยเข้าว่าเกียร์ถอย
อยู่อยู่
อยู่ร้านเออเว้ยมีเกียร์ถอยอยู่ร้านจริงวะ เออถอยจริงเว้ย
อ้าวก็จริงดิก็
เกียร์ถอยอยู่ร้าน
ก็จริงดิก็จะโกหกทำเบ้ยอะไรอะ
นี่เกียร์หนึ่ง เดี๋ยวนะ เออมีเกียร์หนึ่งตรงนี้ไหมตรงกับเกียร์ถอย
มันมันฮิโน่ดิ คล้ายๆฮิโน่ดิ
เฮ้ย ก็
ฮะ
ก็หนึ่งก็ก็โอเคอยู่ก็ช้าอยู่
นี่ก็บรรยากาศอู่น้องแดงครับ กำลังจะไป test เกียร์หน่อย
ก็ก็ก็แหละนะจะช้าอยู่ครับ
เวลาจะไม่เข้ามาเขาบอกโอ้โหหน้ารถเนี่ยมันได้วะ
อ๋อไม่เป็นไรเดี๋ยวลองกัน
นี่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 เนี่ย
เออโหเกือบขำเบรกเลย
เอาคำเอาเทียบไว้
อ่า
ตัวอะไรนะ
จุกไหม
เป็น ยุคใหม่ จะลองดูลองดูวิ่งนะ
ไม่งั้น เดี๋ยวน้ำมันมันออกมาต้องยกดำเรามุ้งมุ้งเข้าไปก่อน
เอาเลย
เออเดี๋ยวเพื่อน้ำมันมันออก
น้ำมันเกียร์
เราต้องจะไปลองขับอยู่แล้วเนี่ย ยกดำเข้าไป แต่มันไม่มีไม่มีไซส์หรอก
เดี๋ยว
ปกติรุ่นนี้มันจะเป็นไม้ใต้นะแต่นี้มันมันเป็นไม้เออ
ให้ต้องพุกให้ต้อง ให้ต้องพุกมุ่นเข้าไปฮะ
เดี๋ยวใส่จุกเรือนจุกอะไรเรือนไม้กัน
เกียร์เออเออไม่ไม่
เลยสุดเลย ได้ห่างๆหัวหน่อย ใช้รถดำก็เซี่ยวนะ
เออ
นะ
ได้ได้แล้วล่ะ
เออ
เฮ้ยมันมันเร็วกว่านั้นดิ
เอาไปยัง
ไม่ได้มีเฟือง
เอาไปยังเด็กๆกัน
แค่อ๋อมันแค่ท่วมไม่ใช่
ทีแรกมันจะมีไซส์ไซส์มันให้ไปได้ไม่รู้ไซส์
อ๋อท่วมไม่ใช่
ที่เราลองลองหนึ่ง
ไปดิ
ทีนี้ว่า
อืม หนึ่ง
เฮ้ยนึ่งก็นึ่งก็แหล่แหล่ไม่เร็วอะไรเงี้ย เนี่ยนึ่งบัก
น่าจะได้หนึ่ง
ก็ไม่เร็วอะไรเลย น่าจะพอได้อยู่มั้ง เอาละทีนี้ ดูดิรถฉีดน้ำยังอยู่ดีเอ๊ะ
หนึ่ง
จอดเพื่อนกันเลย
สอง
เร็วไหมพอรู้สึกเป็นไง
ก็ก็แหละเลยครับ
อุ้ยมีก็
นี่เกียร์ซ่องเหรอ
มีก็ไปที่ป้ายเลยดิ
ไล่เหรอเนี่ย
ไล่แล้วอะ เกียร์เดิมนี้ยังแบบ อื้อๆอยู่เลยเนี่ย
เกียร์ซ่าโอ้ย
อุ้ยไม่ได้อะ
เกียร์อะไรวะ
ไม่ใช้แล้วไม่ใช่ใช้แล้ว
<laughs> ไปคิดแล้ววะ เอาไม่เอาไม่เอาไม่
มา ต้องลองขึ้นถนนใหญ่
เดี๋ยวนะเมื่อกี้หนึ่งมันสายสุดอันนี้อันนี้สอง เฮ้ย หนึ่งต้องอันนี้มันซ่าหมอ
เอาแล้วงง
เดี๋ยวนะ
เอาเอาเอาทำความเข้าใจกับมันก่อนนะ
เรียบเรียบเรียงก่อน
อ่าอ่าอ่าเลี้ยงก่อนนะ
คือหนึ่งอ่ะมันสายสุดขึ้นบน
อ่าหนึ่ง
ต้องมันก็ต้องมานี้
มานี้ดิมาคู่ถ้อยดิ
แล้วก็แล้วก็ลงล่าง
ท่องมาต้องมาคู่ถ้อยดิ
สามต้องขึ้นตรง
เออ
สี่ก็ต้องมานี้แล้วก็ลงลงมานี้แล้วก็ลงล่างแล้วก็มาห้าแล้วก็มาหกเจ็ดขึ้นบน
อ่ะลองดูดิไป เดี๋ยวก็รู้
อันนี้เดี๋ยวเราลองจริงๆอ่ะต้องลองออกตรงนี้ นี่เกียร์อะไรวะเนี่ย
แล้วได้บอกดึงไง
เฮ้ยเราไม่ได้ออกหนึ่งสุดนู้น
อ่ะ
ถ้าไม่ถ้าไม่ต้องก็ท่ามแหละ
อ่ะไม่ต้องกระซ้ำอ่ะลองดูลองดู
เมื่อกี้เราผูกบอกให้ลองในอู้ก่อนก็ดีอะ
เออ
ลองให้รู้กันว่าอะไร
ต้องผมบอกบอกอะไรไม่เคยเชื่อ
เออ เร็วอ่ะน่าจะเป็นท่ามเลยน่าจะเร็วอ่ะเนี่ย
เออเร็วว่า
ความเร็วเร็วก็ทราบแสดงว่าซี่ต้องลงมานี้ ลงแล้วเอียงมานี้แล้วก็ลงนี้ เนี่ย
อ่า
ที่
อุ้ยเลวิ่งดีว่ะ เหมือนรถบ้าเลยอะ
ท้าก็ต้องขึ้นบนไปตรงๆเลย ท้าย
อ่า แล้วรูปเป็นยังไง
ตอนนี้งงอยู่ในเกียร์เนี่ยงงเลยนะ
ทำไมไม่ไม่
นี่มัน
ใส่ให้หมดก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันไหม
มันเหมือนย้อนซ่อนยังไงก็ไม่รู้อะ
ย้อนสอน
เฮ้ย อาจจะต้องทับเศษเนี่ยเฮ้ย อ๋อทับใช่เขาเกียร์เอา พอมันเข้าส่วนกันอยู่ นี่เกียร์ ห้า หก
ว้า
หกไปเจ็ดสิบ เฮ้ยไม่ใช่หกสิบเหรอ
อุ้ยชื่อคุณแหลกอะ
เดี๋ยว
เอาไม่อยู่เลยวะ นี่ยังไม่หมดเบี้ย
เออ
กูเลยเกียงว่ะ
ไม่เกียร์
โอ้โหเฮ้ยหกสิบเลยวะ เอาแล้วเอาไม่อยู่แล้ว
เนี่ยเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยเกียร์แปดไอ้ที่ว่าไหนที่เราวิ่งเข้าเนี่ยหกสิบห้า
ก็อยู่ในแค่นี้
ก็เครื่องก็ประมาณเนี่ย
หมดแล้วไอ้ไอ้นี่มันยังไปได้เกียงอะ
เออ ก็จะได้ลองดูเลยเข้าได้
ถนนไม่พอวิ่งอะงานเนี้ย อันนี้เกียร์หกอะ
เออ
ความเร็วหกสิบสี่แล้ว อ่าเกียร์เจ็ดอะแปดสิบแล้วมึงเอ้ย
มันจะใช่ได้แต่มันจะมีป่ะ
ก็ลองดูดิ
อ้าวเฮ้ย
เนี่ย ไอ้ ต้องสามารถทำไมสามารถทำไม
วิ่งเจ็ดสิบเลยนะ
อุ้ยเป็นไงแรงเกิน อู้ อุ้ยวิ่งดีด้วย
เออ
แต่รถหนักไม่รู้เป็นไงนะ
รถนั่งนะจะต้องไปเร็วจะโพดก็ไม่เลย มันคงโพดไม่เลยแต่มันจะ
อู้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 
มันเร็วไปนะเนี่ย
อู้อู้เพิ่งว่าดิ
เฮ้ยยูดียูดีมันทำเกียร์มา
เพิ่งว่าดิ
น่าจะทำมาเร็วเพราะว่าเปิดขายยูดีมันมีประมาณเจ็ดเอง
โอ้ยร้านวุฒิโทรมา
อันมุดรถจะให้โทรกลับไปห้า เนี่ย เกียร์
อุ้ยเจ็ดสิบเอ็ดแล้ว
เกียร์เจ็ด เกียร์เจ็ดตรงนี้
เนี่ยเนี่ยมันแหละเนี่ยเนี่ยเนี่ยนี่ยกคันเร่งไว้ใช่ไหมเนี่ย
อ่า
มัน
นี่ถ้าแบบใช่ๆครับธรรมดา
เฉยๆอ่ะ แล่แล่แล่มันเร็วเลย
มันเร็ว
เร็วอ่ะ แรงเลย
ไอ้เกียร์ที่ว่าไอ้ที่ว่าพวกเมื่อกี้ มันเท่ากับเกียร์แม่ที่ว่าเราใช้อะไรที่อยู่
อ๋อ ก็ได้แค่นั้นนะไอ้ไดตี้อะไรตัวนั้นใช่ปะ
เอส อ่า
ก็ได้แค่เมื่อกี้ไอ้เกียร์เกียร์หกอ่ะนี่มันมีไอ้เกียร์เจ็ดมันก็แรงว่าเร็วว่า
ไอ้เซฟปลายฟ้าเนี่ยมันถูกแล้ว แต่ช่วงดันขึ้นน่ะ ดันขึ้นดันลงเนี่ยต้องทับต้องทับตัวใต้เขาเกียร์
สลับที่กัน
อ่าทับไม่ทับ
สลับที่ค่าเกียร์นะอ่า
อ่าให้มัน
เอาซ้ายหนึ่งมาอยู่อีกค่าหนึ่ง
จักดึงจักดึงเป็นดันดันเป็นดึงอ่ะ
เลย
อ่า
อืม แล้วทั้งค่าตั้งคนตั้งดึงกันนะ
แต่เกียร์มันจะแข็งหน่อยเนาะ เพราะว่าธรรมดามันจะมีนี่
อืม
power shift แต่เราไม่ได้ใส่ power shift
ถ้าใส่เบาฉีบก็เทเดี๋ยวดังฟิบฟับฟิบฟับเลยเนี่ย
อ่ามันจะช่วยเข้าเกียร์
หุ้ยเร็วว่ะ ไม่ชินเลยอ่ะ
เออ
อุ้ยเอาไม่อยู่แล้ว
ถ้าวางเครื่องกำลังทึ่งๆนะสบายเลยครับสบายเลยแต่แต่
โอ้นี่ก็ทึ่งอ่ะเนี่ยเนี่ยเครื่องตัวเนี้ย
คืออันนี้
แต่ว่านะจะไม่กินน้ำมันหรอวะเสี่ย
เครื่องพีเอฟอ่า
แลมันร้องดีว่ะ
เครื่อง พี เอฟ หก มันจะไม่ชินเลยเพราะเกียร์มันลามันเท้ามันต้องต้องเอียงขึ้นอย่างนี้ นี่มันดันตรง แล้วถึงมาเอียงลง
ก็เดี๋ยวลองดูดิว่าจะรับได้ได้ป่ะ ได้เกียร์อะไรเนี่ย
หนึ่ง สองสามสี่
เกียร์ที่แล้ว
เออ เอาค่าแบบ step แบบทำงานนะ
อ่าอ่าอ่า
ไม่ใช่ทำงาน
ทำงานทำงาน
อ่าจะจะเลยอ่ะ
ทำงาน
เนี่ยฮะ
อ่า โหว่าแล้วไหมป้าไปดีจัด
<laughs> แต่อยู่ดีคันต้องต้องร้อยห้าสิบแล้ว
เออไอ้ขนาดก็ไปเกียร์หกเกียร์แล้วเออเอ้ยเจ็ดเกียร์เป็นไงนะเอ้ยแต่ขนาดมีหกไอ้ขนาดมีแค่หก
ธรรมดา เดี๋ยวหก
อุ้ยเร็วไปอะ
ว่า
ไม่เคยดังขนาดนี้มาก่อนเลยอะลังคุงลังคา <laughs> มันไม่เคยเร็วขนาดนี้
ว่าว่าไม่เข้า
โคเออโคงราคาดังเลยอะ โอ้ย
ก็เราก็วิ่งเกียร์หกพอแล้วก็
ฮะ ให้พังไม่กี่เกียร์เลยอะ
เออก็ไปเกียร์หกก็พอเนี่ยครับ
แล้วเจ็ดอะ
เจ็ดก็ไม่ต้องใช้มันแล้วเรา
โอ้ โหมันแรงพี่จะเต้นมาดิแรงค้างค้างคาใจกันไม่รู้
เออมีเจ็ดเกียร์เดินนะจริงๆด้วย เนี่ยก็วิ่งเกียร์หกเนี่ยอื้อสบายเลย
มันแรงคาใจอะ
ถ้าถ้าลากพวกรถนั่งนะจะเอาแค่นี้ รถเบาเอาไว้แบบ แต่คิดว่ามันเป็นไดไปเจ็ดอ่ะ
ได้เหรอ
ไม่เหรอแล้วแบบก็ไม่จำเป็นก็ไม่ต้องไปใช้ไง
มันแรงคาใจนะมันเลือกแบบเรื่องอีกเกียร์หนึ่งอะ
เนี่ย เที่ยงเที่ยงมันก็ไม่ล้ำแหละ
ไม่ร้านเรา
เนี่ยเที่ยง
แล่เบาอะแล่แล่ แล่ลบ
เนี่ยเที่ยงเที่ยงใช่ใช่เลยนะ
แล่ลบแล่ไม่ค่อยสูงนะ
เนี่ยยกเนี่ยจะกดเลย เนี่ยจะกด
อุ้ยเร็วว่ะ อุ้ยวิ่งแรงว่ะ
เกียร์คุณ เราวิ่งได้เจ็ดสิบห้าเท่าเกียร์นั้นมันอ่ะ
<laughs> เออเนี่ยเจ็ดสิบว่าอ้าวดูทางเลย
พอลงแปดร้อยเลย โอ้ตายตายอย่างนี้ตายน้อง โอ้
ผมกำลังแซงอยู่เท่าแก่
ซีเบียนี้ก็หรอ เดี๋ยวถ้าเกินต้องนาทีโดน ซีเบียสองนี่ ถ้าต้องนาทีเพราะว่านาทีหรือต้องนาทีเลย
ทำไมติด
จดจดไม่ขึ้นบ้านไง
ติดคุกตลอดชีวิตเลย
เฮ้ย
อ๋อจนหมายถึงว่าตกใจหมดไอ้ห่า
ไอ้นี่อบรมไม่
แค่นี้แม่งจับกูติดติดคุกเลย
วิ่งเจ็ดสิบนี่ เครื่องแพ้วๆอ่ะ
ชอบพวกเกียร์ไหม พวกเกียร์เนี่ยทำเศร้าเห็นในกรีดเลย ว้ายเลย
เอาไว้เลย
เออหลอกว้ายเลย เออแต่แม่งแต่แม่งพวกเกียร์เนี่ย
เนี่ยมันมันยังไงมันตู้ยังนั่งนี่อ่ะมันก็ตู้ยังหน้าเลยจ้า ยังไง
โอ้ย
อ้าวลืมก็ลงไปเลี้ยวเลย
อุ้ยแรงที่บ้านเลยอะ
มันวิ่งดีแต่มันเกียร์หนึ่งนะมันจะไม่ขึ้น
รู้ มันวิ่งดีอะดิ
ถ้าเกิดขึ้นบ่อเนี่ยอะไรวิ่ง
แรงแรงว่ะ โค้งหลังขาล้านเลยอะ
ไอ้ร่างงานนั่นได้ได้อยู่ถ้าเกิดเราลงเจ็ดวิ่งไม่ไหวก็วิ่งหกก็พอ ไอ้หน้างานนี่ถ้าเกิดเนิร์ดอ่ะ นี่สร้างเป็นเฮ้ย ต้อง งง
งงงง
มันต้องมันต้อง
ถ้าจะให้อู้กับเปลี่ยนให้ลองเปลี่ยนดูไหม
มันต้องดันตรงเลยเออต้องถ้าได้ดันเลย ใส่เขาเกียร์
สลับที่กันไง
เออ นี่ก็เกียร์อะไรครับงงเกียร์ อ่ะ นี่ห้าหกเจ็ด นะ ลำคาญในจีพีเอสเนี่ยนี่แบบเนี้ยคันเนี้ย
อืม
เราวิ่งแต่จริงวิ่งทำจริงๆก็หกสิบห้าก็วิ่งเกียร์หกเลย เกียร์เจ็ดก็เก็บไว้ก่อน
เอาเกียร์เจ็ดไว้ในใจอะ
เออ โอเคครับผม ก็
โอเคครับเดี๋ยว ไปทั้งดูว่าจะสลับเกียร์ยังไงได้ไหมเออ
เออ ไปปรึกษากับช่างนั่นว่ามันรอบไอ้เวฟเกียร์รอบเกียร์มัน ไม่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 นี่
มันงงนะ
เออ
อ่าโอเคครับ
ครับผมนั่นครับ